เฮ้ได้นะ ได้ไหม นี่ ชูแมบ โอ้พอดีเป๊ะเลย นี่ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ อัดรู กันความร้อนมันเกิน เฮ้ย อย่าเยี่ยวใส่ ฮะ หนูเยี่ยวใส่เหรอ เยี่ยวใส่ทำไมอ่ะ ฟางโรยเลย นี่สองฝั่ง งานใหญ่เลยนะ นี่ มา มือต้องตรงนะ
ลบลบ
อุ้ย
โอ้ย
เห็นไหม
ได้การอยู่
ได้การนะ โอ้ โอ้โห
เอ้ย
สุดยอด เรียบร้อยครับ ไก่อบฟางพี่น้อง โอ้โห สวยงาม <laughs> จวด แม่ ไก่อบฟาง วันนี้เราจะทำไก่อบฟาง กระเทียมครับชุบไม่ได้รากผักชี ปึ๊บนี่ใส่ลงไปชุบพริกไทย ปึ๊บลงไป นี่ ผงชูรส ใส่ไปเบ็ดนี่พอดีเป๊ะ เกลือ ชุบ นี่ใส่น้ำมันหอย ชุบใส่ได้หลาย ผงขมิ้นโอ้ ใส่หมดเลยหอมแน่นอน นะ นี่ผลแบบนี้ นี่เห็นไหม โอ้โหสวย สีเหลืองเลยนะ แปะลงไป โอ้โหกลายเป็นสีเหลืองเลยเห็นไหม สวยนะ โอ้โห หอมเลยนี่แหละ ไก่อบฟางพี่น้องมือนี่ เหลืองเลยเห็นไหม ขมิ้นนี่อย่าให้ถูกมือนะ <laughs> ล้างยาก นี่ เนี่ยเอาเครื่องที่เหลือนะครับ พวกตับพวกเนี่ย พวกตับมัน ก็ใส่เข้าไป ในรูตูด นี่ ใส่เข้าไปพร้อมเครื่องปรุง นี่ ใส่เข้าไป แล้วสุดท้ายมันก็ไหลออกมา นี่ใส่เข้าไป โอ้โหหอมเลยเดี๋ยวจะข้ามก่อน 5 นาทีพอเห็นไหมสวยเลยดูสีสัน เดี๋ยว นี่อันนี้คือปิ๊บ ซื้อมาเท่าไหร่20
20 บาท
นี่ซื้อมา20 บาทนะครับแต่ว่าก็จะมี ตัวนี้อยู่เราต้องเอาฝามันออกนะ เราตัดออกนิดหน่อยโอเคอันนี้ฟาง นี่ฟาง ไป พื้นที่ต้องแบบเปิดหน่อยนึงนะ เวลาทำพื้นที่ต้องเปิดหน่อยนึงนะครับโล่งๆสักนิดนึง นี่สถานที่ ฟาง นี่เรียบร้อย นี่ได้เยอะ ใช้ได้ เดี๋ยว
ของมีแรง
นี่ ใส่ ขวดนี้เอาเป็นขวดเบียร์ก็ได้นะครับ ขวดเปล่านะแล้วก็เติมน้ำลงไป ลดลงไปหน่อย เดี๋ยวมันจะสูงโอ้โห นี่พอดีไหม พอดีนะพอดี ให้มันซุดแบบนี้ ขาดมาด้วยนะ ชูไหม เฮ้ได้นะได้ไหม นี่ เติมน้ำลงไปครับ จะสุกไหมเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> นี่ ชูแม่ โอ้พอดีเป๊ะเลย นี่ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาดินเหนียวแม่งกระทรายโปะไว้กันควันมันเข่านะมันจะได้ไม่เหม็นแล้วก็โปะข้างบนหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นดินเหนียวนะครับนี่ เอาดินที่เราขุดมานี่แหละ ใส่แช่น้ำไว้เดี๋ยวมันก็เป็นโคลน แล้วก็มาปิด นะครับแปะเลย จกใส่เข้าไป นั่นแหละรู นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่ <laughs> ดินเหนียวคักๆปะ นี่ อัดรู รูปมัน ชึบชึบง่ายๆ เหมือนถ่าย YouTube เลย <laughs> นี่แบบนี้ นี่ หลายนี่พระนี่ แบบนี้แหละ รูป กันความร้อนมันเกิน โปะไว้ นี่ แล้วมันจะแน่นด้วยเห็นไหม มั่นคงเลย ความร้อนเกลือเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่เดี๋ยวเอาฟางกบ นี่ รูดหน่อย เรียบร้อย เฮ้ยอย่าเยี่ยวใส่ <laughs> เยี่ยวใส่ทำไม ฮะ หนูเยี่ยวใส่เหรอเยี่ยวใส่ทำไมอ่ะ ฟาง โรยเลย รอบแรกแค่บางๆหน่อย จักรอบด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ3 รอบแล้วมั้งเนาะ นี่เอา ไปที่นี่ เขี่ยตรงนี้ออกก่อน
จุดตรงนี้ไปไหม้ตรงนู้นนะ
ไปใหม่ตรงนู้น
<laughs>
นี่ นี่สองฝั่ง สองฝั่งโอเค เรา ไปโรยต่อเนื่อง ค่อยๆไป เหมือนเรากำหนดนั่นนะ เฮ้ย เออ
ได้มากตรงเดี๋ยวมันที่ใหม่ก่อน
เดี๋ยวมันที่ใหม่ กะเอาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เรามาเบิ่งกัน นี่ โหแข็งโป๊กอันนี้ <laughs> เขี่ยออกค่อยๆเขี่ยนะครับ นี่โอ้โหแต่ร้อนอยู่นะ อย่างนั้นนี่อยู่ มาลุ้นกันพี่น้อง จะหมูหรือจะ เลยต้องตรงนะ
เฮ้ยลบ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 
เฮ้ยร้อน
ร้อนแล้วด้วยพี่
ร้อนร้อนร้อนจับไหม โอ้ยน่ารัก
โอ้ย โอ้ยร้อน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 
ของแท้ของแท้นี่
เออได้การอยู่
เห็นไหม ได้การนะ โอ้โห พอดีเป๊ะเห็นไหมล่ะ โอ้ โห
เอ้ย
สุดยอด
ได้
ถือว่าได้นะ ไม่ใหม่ดอก
ได้
แต่ก็เกียมเกียม <laughs> ไม่ไหม้
<laughs>
ไม่ <laughs> เรียบร้อยครับ ไก่อบฟางพี่น้อง โอ้โหสวยงามเลย นี่ หอม <laughs> จุ๊มค่ะ
ของแท้
ของ ชิบหน่อยนึง โอ้ โอ้ ได้นะ อันนี้หนังมันจะใหม่ๆ นิดนึง กินได้ กินได้ เดี๋ยวลองดู จวบ แบบนี้ อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ ได้การ โอ้โห สุกหมดเลยเนี่ย คือหอย ลงไปครับ นี่ แซ่บ อื้อหือ เนี่ย อื้อหือ โอ้โห หนังมัน โอ้โห ภาพยนตร์ ชอบหนังนะ เดี๋ยว สำเร็จ
อ้าย ชุ่มคอ
เฮ้ย
อืด
โอ้โห
เบิ่งหนังมันเด้อ โอ้
อื้อหือ
ราดหน่อย
ราดจักหน่อย
ครับ
อื้อหือ สุก
สุด โอ้ แซ่บอ่ะ
เออ สดน้ำ บ้า
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ซอ
ซอ เค็มแต่ดี แก้ว